สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในรายการวิเคราะห์ราคาบิทคอยน์วันนี้ ประจำวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่วงค่ำๆถึงดึกๆแล้วล่ะนะครับ เพราะตอนนี้ก็ประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆแล้ว แต่ก็อยู่ในช่องของ Money and Wealth Channel นะครับ ช่องส่วนตัวนะครับ คือพอดีเห็นราคามันเหวี่ยง แล้วก็วิเคราะห์ราคาทองไปแล้วนะครับ ทีนี้มันมีความสัมพันธ์กันของราคาก็เลยเอามาพูดกัน เพียงแต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คือมันก็ใกล้ๆจะดึกแล้วแหละนะครับ มันก็มีเวลาประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงก่อนจะเช้าที่เราจะเจอกับคลิปใหม่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในแนวทางคือผมจะวิเคราะห์กราฟไปเลยนะครับ ข่าวนะครับอาจจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันวันจันทร์และผมเข้าไปเคลียร์งานออฟฟิศนะครับ ถ้าเป็นอย่างพุธพฤหัสเนี่ยผมจะเอาข่าวภาคเช้าภาคบ่ายมาคุยกับคุณผู้ชมได้ อันนี้ก็ต้องอานักลงทุนที่อยากจะฟัง Fundamental ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อดใจไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยต้องมีกติกากันนิดนึงนะครับ เป็นกติกาที่ผมบอกว่าดีกับทุกคนแล้วกันนะครับ ก็มี coin นะครับหรือคริปโตหรือโทเค็นที่ request เข้ามาอันนี้ได้ครับสามารถดูให้ได้เป็นแนวทางไกด์ให้ได้ครับ แต่ทีนี้ท่าน request เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมก็วิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยถ้าท่านยังติดตาม coin ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ต้องช่วย request ออกมาว่าเออผมยังตาม coin ตัวนี้อยู่นะ ขอบคุณมากอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่ถ้าท่านหายไปสักวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยผมต้องต้องออกจาก list นะครับ คือหลักๆมันจะเป็น สิบหก ตัว ซึ่ง สิบหก ตัวนี้ไม่ได้มาจากผม มันมาจากที่ตลาดเขา watch กันตลาดโลกนะฮะไม่ใช่มาจากผม เพราะถ้าตลาดโลก watch list กันมันมีเหตุผลอยู่แล้วว่าหนึ่งเนี่ยเทรดกันเยอะมูลค่ามหาศาลอยู่แล้วถ้ารวมกันทั้งตลาดเนี่ยในอันดับหนึ่งถึงสิบรวมทั้งสี่หรือห้า coin ที่มันแบบว่ากำลังเป็นดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างจะตรงกับคนไทยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับเราก็มีข้อตกลงกันว่าถ้าติดตาม coin ตัวไหน request ได้ต้องตามกันดูต่อคือบอกให้หน่อยในคอมเมนต์ว่าเออยังดูต่อยังดูต่อนะครับแค่นี้เองยังดูต่ออยู่นะนะขอบคุณมากอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับนั้นเนี่ยถ้าหายไปก็อาจจะลบนะครับทีนี้ผมผมลบไปแล้วเนี่ยท่านมาบอกว่าเออกำลังอยู่ต่อครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็กลับมาดูต่อให้ใหม่ได้ เพราะว่าบางทีท่านอาจจะปิดสถานะไปแล้ว หรือท่านอาจจะจบกับ coin ตัวนั้นไปแล้วแล้วกันนะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะครับในส่วนของโปรแกรม Trading View นะมีคำถามเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขอไปตอบรวบตอบทีเดียวแล้วกันในตอนที่สองแล้วกันนะครับถามเข้ามาได้ครับบางคนเนี่ยเขาเก่งแล้วก็ไปแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะครับบางท่านบางนู่นเนี่ยมีคำถามแล้วก็ไม่ต้องเก็บไว้ในใจนะครับมีในเขาเรียกว่า playlist ของ Trading View อยู่แล้วเข้าไปถามให้ก่อนให้น้องแอดมินเขารวบรวมคำถามแล้วผมพาไปตอนที่สองทีเดียวง่ายกว่านะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าน้องแอดมินเขาตอบได้เนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าเขาช่วยตอบไปแล้วแต่ถ้าท่านยังทำทำไม่เป็นทำไม่ได้ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแอดมินเขารวบคำถามเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะช่วยตอบกันต่อครับ อ่ะเข้าเรื่องนะครับก็มีท่านที่ เป็นสมาชิกนะครับก็บอกว่า ในเรื่องของ coin นะครับวันนี้ผมยกเอาตัว ยู เอส ดี ที นะครับไอตัว Tether มาก่อนเลยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะนะครับอันนี้ก็ใช่เลยครับ เพราะจริงๆ Tether เนี่ยมัน มันเป็นตัวที่ไม่ทำให้มีความเหวี่ยงมากนักต้องไปเที่ยว ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ในภาพว่าจริงๆนะดูก่อนนะมันมีค่าประมาณหนึ่งตอนนี้ นะครับแถมด้วยความที่มันนิ่งมากเนี่ยมันมี future ด้วยแล้วเป็น perpetual contract เมื่อเช้าเจอกันแล้วครับคือสัญญา future ที่ไม่มีวันหมดอายุ แต่คุณผู้ชมดูนะครับในขณะที่มันเป็นหนึ่งในสัญญาธรรมดาเนี่ยแต่เวลาเขาเล่น future กันเนี่ยเขาเล่นแค่หนึ่งขึ้น เห็นไหมครับหนึ่งขึ้นคืออะไรเล่นแต่ long ขึ้นไปสุดแล้ว short เอาแค่นี้ก่อน นะครับณปัจจุบันคืออะไรโอ้โหเล่นยากเลยครับ เพราะว่ามันหดลงแล้วจาก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไป หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ มันไม่ไม่ไม่ได้ช่วงที่ peak เหมือนวันที่สิบเอ็ดนะครับหรือว่าถอยหลังไปไกลๆก็ตอนคือลักษณะแบบนี้แสดงว่าตอนที่มัน peak คือช่วงที่ราคาบิตคอยน์ตัวแม่หลักเนี่ยเหวี่ยงมากครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นไหมครับจากหนึ่งเนี่ยขึ้นไป หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม ได้เนี่ยสามกราฟเนี่ย ก็แสดงว่าเวลาเห็นตัวนี้สมมุติอยู่ในตลาด future ด้วยตรงนี้เขา short กัน มันเลยกลับเข้ามาได้ไง เพราะเกิน over มากกว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์สอง แบบนี้เจอละจริงๆอ่ะค่า balance คือประมาณ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือให้มีเสถียรภาพที่ดีมากครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั่นคือเรื่องของ Treasure Future นะครับทีนี้พอค่ามันเป็นหนึ่งดังรูปนี้นะ มันก็มีคนเอามาขายเทียบกับค่าเงินบาทนะครับอย่างเมื่อเช้าที่นำเสนอไปเป็น Tether ที่เป็นเทียบกับค่าเงินบาทเป็นราคาไทยแล้วครับและมันไม่ใช่หนึ่งฮะ มันเป็นสามสิบกว่ากว่า สามสิบจุดแปด ราคาล่าสุดมีสามสิบสองเป็นแนวรับที่สำคัญก็แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงกับเขาต่อครับอันนี้สิ่งที่ผมอ่า ตอบอธิบายอาจจะผิดก็ได้อาจจะเป็นคนละประเด็นก็ได้นะครับยังไงเพื่อนสมาชิกท่านนั้นก็อาจจะมีมุมมองหรือว่ามีอะไรที่ว่าไม่ตรงกันอะไรอย่างนี้ก็สามารถถามเข้ามาได้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคือหนึ่งนะครับที่เป็น Tether ในรูปแบบของยูสลานะครับเอามาแปลงเป็นราคาไทยและคำนวณมันเป็นตอนนี้ราคานี้ครับ bid offer เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีถูกไหม ผู้นำเสนอคือ Bitkub แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวของ Tether ที่มันมีทั้ง future แล้วก็มีราคาไทยครับ ทีนี้เข้าประเด็นหลักนะครับวันนี้อยากจะเอารูปมาคุยกันนะครับแล้วก็มันเป็นประเด็นหลักในการวิเคราะห์ราคาทองมาแล้วถ้าท่านที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ดูได้ตามสบายมันไม่มีเกณฑ์การเก็บค่าสมาชิกนะกด subscribe ไว้เนี่ยก็ดูได้หมดนะครับ ทีนี้ในช่องเนี่ยเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงผมอัปเดตการวิเคราะห์ราคาทองซึ่งเจออะไรบางอย่างเกี่ยวกับ ตัวสมมุติฐานนะครับในเรื่องของดอกเบี้ยการทำ คิว อี ภาคเอกชนนะครับเป็นสมมุติฐานของผมเองนะครับทีนี้สิ่งที่ผมเจอนะคือมันทำให้ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าและตอนนี้เองเนี่ยตัว Bitcoin มันแข็งค่าและผมบอกไปตั้งแต่ตอนนู้นแล้วว่ามันมีตัวใดตัวหนึ่งปลอม คือขึ้นไม่จริง และสักครู่ ยู เอส ดอลลาร์ไอตัว Bitcoin ลงแต่มันยังลงไม่สุดก็ไม่ได้ปลอมหรอกครับ ยู เอส ดอลลาร์อาจจะลงสวนแล้ว Bitcoin ขึ้นก็ได้ นะครับแต่เพียงแต่ลักษณะการขึ้นของเจ้า Bitcoin เนี่ยเทียบราคาในประเทศตอนนี้นะครับยังไม่มีทรงอะไรเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพูดถึง Bitcoin เนี่ยในช่วงเช้าราคาที่เราคุยกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยมันมีเรื่องประเด็นของฟิวเจอร์ทั้งในเรื่องของ leverage นะครับที่ตอนนี้นักลงทุนไม่อยากเสี่ยงเยอะและมองว่าราคาอาจจะ sideway เขาเลยลด positioning ลงเนี่ย position ก็คือเขาถือนะครับฟิวเจอร์ไว้เนี่ยเขาไม่อยากจะถือแล้วเพราะมันมีความเสี่ยงและฟิวเจอร์มันเสี่ยงเยอะ นะครับนั่นคือพูดเป็นภาษาคนภาษาชาวบ้านกันแล้วก็ราคาก็เลย sideway เพราะฉะนั้นบางตัวที่ sideway ผมจะไปเร็วๆบางตัวที่เริ่มมีเทรนด์มีอะไรนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวแม่นะตัวแม่หมายถึงว่าบางตัวอาจจะล้อกับ Bitcoin บางตัวอาจจะไม่ล้อก็แล้วแต่นะครับ Ethereum เป็นไง sideway ครับดูในภาพเนี่ยคือยังไงก็แนวต้านที่สำคัญเนี่ย สามหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยเทียบกับราคาไทยจาก Bitkub เนี่ยนะครับถึงแม้ทะลุไปแล้วเนี่ย สามหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทตัวเลขกลมๆเนี่ยก็ไม่รู้จะผ่านได้หรือเปล่าในขณะที่ราคาพยายามยกตัวขึ้น นะครับโอเคถ้าสมมุติทะลุไปได้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อทำ new high ตัวนี้ก็ยังไม่น่าสนใจในมุมมองก็คือมีแนวต้านที่สำคัญที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ตัวเลขกลมๆก่อนนะครับ ในขณะที่ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเมื่อเช้าคุยกันที่ประมาณแปดบาทยี่สิบตังค์แปดบาทถ้วนใช่ไหมตอนนี้แปดบาทหกสิบตังค์ก็แล้วแต่ถ้าใครตามมาได้ก็ออกนะครับมีกำไรแล้วก็เรียบร้อยแต่จริงๆนะ ถ้าพูดในมุมของเส้น trend line นะครับลากลากลากคร่าวๆดูคลอเคลียร์ถ้าเขาไปต่อไปต่อตรงไหนครับเก้าบาทครับ เพราะฉะนั้นในกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยจากเมื่อเช้าสมมุติว่าคุณซื้อไปแล้วคุณเสี่ยงไปแล้วนะครับจากตัวนี้ไปแล้วเนี่ยแปดบาทยี่สิบไม่หล่นแปดบาทถ้วนไม่หล่นเนี่ยนะครับอย่างที่คุยกันไปเนี่ยนะครับแปดบาทหกสิบหกนะคุณพอใจแล้วคุณออกได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางท่านเนี่ยแหมเป็นนักที่แบบว่าเก็งกำไรต่อเนี่ยคุณแบ่งเปอร์เซ็นต์ครับนะอย่างห้าสิบ ห้าสิบคือห้าสิบถือขายออกห้าสิบนะลุ้นต่อเผื่อไปถึงเก้าบาทครับเป้าต่อไปนี่วงไว้ก่อนบางท่านบอกเฮ้ยลุ้นสักนิดนึงพอเห็นไหมคืนนี้แปดสิบ ยี่สิบพอออกสักแปดสิบแล้วยี่สิบพาไปต่อเผื่อเก้าบาทอันนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะตอนนี้ก็จริงๆอ่ะยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวลงในตัว เอส ไอ ชี้ลงเห็นไหมแต่ตัวไอตัวราคาก็ชี้ลงด้วยยังไม่มีการการสัญญาณการกลับตัวลงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถแบ่งสักห้าสิบ ห้าสิบหรือแปดสิบ ยี่สิบสัดส่วนอะไรก็ได้ที่คุณต้องการคือเอากำไรออกก่อนครับปกป้องความเสี่ยงไว้ก่อนปกป้องเงินทุนไว้ก่อนเวลาได้แบบนี้แล้วที่เหลือก็สามารถจะเสี่ยงต่อไปได้และต้องมีเป้าหมายครับเก้าบาทสำหรับคืนนี้นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ไปถึงหรือเปล่าเดี๋ยวมาว่ากันวันพรุ่งนี้ ในขณะที่ตัว Bitcoin Crash ตัวต่อมาใน time frame ผมใช้วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น สามสิบ นาทีหมดนะครับ เพราะว่ามันมันชัดที่สุดแล้ว ขึ้นไปจริงนะครับ แต่ก็ไม่ผ่าน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ราคาไทยใช่ไหมตอนนี้ลงย่อลงมาตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นแฟนของตัวนี้จริงๆ ที่ติดตามอยู่อาจจะใช้กลยุทธ์การลงทุนแบบนี้เดี๋ยวผมคิดเขียนดีๆก่อนนะหกโอเค นี่ฮะ ต้องให้ย่อลงมาอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้เขาทำภาพแบบ sideway แบบเนี้ย คอเคลียร์ไปอยู่ นะครับ จะขึ้นไปทดสอบแถวแถวหนึ่งหมื่นห้าพัน ของเดิมใช่ไหมห้าพันห้าร้อยกว่าไม่ทะลุสักที มันจะเป็นตัวย่อแบบนี้ฉะนั้น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย อย่างเงี้ยย่อลงมาคุณเข้าได้ แต่ cut loss หรือออกสัก หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย เสียสักร้อยหนึ่งแต่ถ้าได้ประมาณสัก สองสามร้อย ขึ้นแบบนี้ได้ แต่ตัวนี้มันยังคอเคลียร์อยู่ครับ ยังไม่น่าสนใจในภาพรวมเท่าไหร่ ในขณะที่ตัว Bitcoin เอส วี ก็อย่างที่เห็นนะ sideway นะครับ แล้ว sideway เป็นชนิดที่อธิบายทฤษฎีของ Bubble นะครับ หรือเฟ้อได้ทันทีเลยนะครับ ก็คือเวลาขึ้นไปแบบชันมากนะครับ ก่อนหน้านี้เราคุยกันในช่องแล้วนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมการทั้งหมดที่อยู่ในกราฟเนี่ยมันคือนะครับ y เท่ากับ mx บวก c นะครับ ใครไม่จะไม่เข้าใจฟังผ่านไปก่อนเลยครับเนี่ยเดลต้าเพราะฉะนั้นความชันของกราฟคือ delta y by delta x นะครับ และนะครับองศาของกราฟเนี่ย tan theta เนี่ยครับนะครับ tan theta มันก็จะเข้ากับตัวนี้ delta y by delta x นั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นค่า tan ของมันเนี่ยการที่มันขึ้น over นะครับของเซตามากกว่า สี่สิบห้า องศาเนี่ยมองง่ายๆ ไม่ต้องคิดคำนวณมีเฟ้อแน่นอนเพราะฉะนั้นการเฟ้อก่อนหน้านี้ที่ถ้าท่านอยู่ในช่องอยู่แล้วเนี่ยเวลาราคาขึ้นไปนะครับเป็นของทองเองมันเหมือนกระเด้งกระดอนอ่ะ มันจะต้อง sideway สักพักหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหในรูป sideway เนี่ยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีแนวต้านเยอะแยะเพียบเลยครับถ้าใครสนใจและติดตามตัวนี้อยู่จำเป็นจะต้องเล่นแค่ในกรอบที่ผมวงไว้นะ แค่นี้เอง ไปติดตามดูครับว่าแนวรับแนวต้านเท่าไหร่ก็อยู่เท่านี้ก่อนเบรกเท่าไหร่ค่อยว่ากันนะครับสำหรับตัว Bitcoin เอส วี ต่อมา ตัวนี้ค่อนข้างสวยครับ Litecoin เห็นไหมครับ พยายามย่อพยายามย่อเมื่อเช้าเบรกออกไปใครเข้าได้ก็ถือต่อครับพูดง่ายๆใครเข้าไม่ได้เอ้ยตามตัวนี้อยู่เนี่ยน่าสนใจทีเดียวจะมีกลยุทธ์ยังไงเพราะเพิ่งเบรกออกไปเนี่ยซูมเข้ามานิดหนึ่ง เรามาดูกันก่อนว่าการ break break จากอะไรนะครับเป็นการเบรกจากสัญญาณที่ค่อนข้างจะเกิดจาก ตัว oversold คือขายกันเยอะและตอนนี้ overbought คือซื้อกันเยอะ ก็มีแรงเทขายทำกำไรออกมาธรรมดาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตั้งสวยๆนะครับสมมุติว่าเราตั้งจุด stop loss ก่อนอย่าเพิ่งหาจุดเข้าครับจุดสวยๆ stop loss เนี่ยเออจุดนี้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 เห็นไหมลากมาก็ประมาณตัวเลขกลมๆนะครับ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะครับเพราะนั้นเองเนี่ยตัวนี้คือจุดที่เราจะออกยอมแพ้ถ้ามันขาดทุนนะครับทีนี้ถ้าราคาย่อลงมาเห็นไหมครับตัวแรกเลย สี่พันสี่ร้อย นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันลงมาคือคุณมีความเสี่ยง สองร้อย บาท แต่เป้าคุณถัดไปมันจะโฮ high เดิมฮะ จาก low ขึ้นไปคือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย บาทแล้วกันตัวเลขกลมๆนะครับ คุณเข้าสัก สี่พันสี่ร้อย เสียถ้าเสียเสีย สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถูกไหม แต่ถ้าได้เนี่ยคุณได้ประมาณ สามร้อย บาทเนี่ย risk reward ratio คุณมาแล้ว เข้า สี่พัน แล้ว ย่อลงมาลึกกว่านี้ก็ไม่เป็นไรยังไม่ออกถ้าไม่หลุด สี่พันสองร้อยห้าสิบ แบบนี้ แต่ถ้าได้แล้วคุณจะมีเป้าหมายที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทสำหรับตัวนี้ครับ นั่นคือสั้นๆในคืนนี้นะเข้าไปต่อก็พิจารณาดูครับ คืนนี้เป็นยังไงตัวนี้ก็สวยพอสมควรที่หลังจากเบรกแนวต้านสำคัญมา ในขณะที่ตัวตัดไปนะครับตัว อี โอ เอส นะครับอันนี้ sideway แต่เป็น sideway ที่แบบว่าเกิดมาค่อนข้างพอสมควรและใน สามสิบ นาทีเนี่ยและ sideway ที่สวยๆนี่คือเขาสร้างกรอบไม่ค่อยแบบเปลี่ยนคือกรอบอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น วันนั้นลงทุนจะเริ่มจับได้แล้วเอออย่างนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นไงตอนนี้ใกล้แนวต้านบนก็ไม่เอาอะแต่ถ้าเขาลงมาแถวแถวแปดสิบ บาท หกสิบห้า ตังค์คุณผู้ชมพิจารณาเลยครับ มันก็จะเหมือนภาพนี้ภาพนี้สัญญาณคือจะกลับเข้ามา แปดสิบ บาท หกสิบห้า สตังค์ตั้งจุดออกเผื่อผิดทาง แปดสิบ บาท ห้าสิบ ตังค์อ่ะเสียเสียเสียประมาณสัก ถ้าเสียเสียประมาณสัก สิบห้า ตังค์แต่ถ้าได้ล่ะ ตรงนี้ราคากลางยัง แปดสิบสามจุดเก้าห้า หรือมันเป็นบาทแล้วครับ เสียแค่เสียแค่หลักสตังค์แต่ถ้าได้ได้เป็นบาทแบบนี้ก็คุ้มนะครับ นี่คือการเล่นสั้นตีหัวเข้าบ้าน คือเก็งกำไรในคืน แค่นั้นไม่เอาของกลับบ้านครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ ส่วนเทรนด์เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะพูดกันในรายการพิเศษทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับ เพราะราคาที่มัน เจ็ด วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วตอนนี้มัน bubble หรือขึ้นมาสูงมากเนี่ยไม่แนะนำจริงๆฮะให้เข้าซื้อถึงซื้อซื้อสูงสูงแล้วมันเป็น in long term investor ให้ลงมาก่อนค่อยพิจารณาแบบซื้อถือยาวๆนะครับ แล้วตอนนี้คือมันเป็นสั้นๆกันหมด แล้วก็ถ้าใครฟังไม่เข้าใจก็ศึกษารูปแบบกราฟไปนะครับ แน่นอนต่อมาตัวต่อไปเป็น Bit Binance นะครับ B อ่าเขาเรียกนะไอตัว บี เอ็น บี นะครับ ล่าสุดนะครับจะอยู่ประมาณโอ้โหก็หลุดลงมานะครับ จริงๆอ่ะเมื่อเช้าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แล้วแล้วผมบอกว่าถ้าหลุดตัวนี้ลงมาก็ไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้ ถามว่าตรงนี้เป็นยังไงมองไปยังคือเมื่อเช้าอธิบายก่อนนะครับ เมื่อเช้าผมว่าน่าคือผมว่าน่าจะหลุดตัวนี้มาแล้วแล้วก็ให้ให้ออก และน่าจะเป็นราคาที่ออกถ้าใครยังไม่ออกถือต่อได้ ถามว่าทำไมผมมองตรงนี้นะครับ สมมุติออกไปแล้วพิจารณาอะไรต่อ และถือต่อแล้วทั้งถืออยู่ถือต่อได้เพราะอะไรมันกำลังฟอร์มตัวเกิด divergence ครับเดี๋ยวเขียนให้ดู นะครับเพราะฉะนั้นเองท่านที่ออกไปแล้วเนี่ยคือท่านที่ถือต่อไม่เป็นไรเพราะมันเลี้ยง divergence อยู่ เลี้ยง divergence คือราคา divergence ยกยกขึ้นราคาจะลงสักหน่อยแล้วปรับตัวขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแถว low นี้ ลองไปตีกราฟดูแถว low นี้อาจจะทนอีกได้สักนิดนึงนะครับและถ้าหลุดก็ต้องยอม แต่ถ้าเลี้ยง divergence แบบนี้เวลาขึ้นเนี่ยขึ้นแถว low เดิมพันสี่ และเหมือนกันท่านที่ออกไปแล้วนะครับ ถ้าอยากจะเข้าเพิ่มแบบเนี้ยนะครับดู divergence ก็ตอนนี้กำลังเกิดไม่ใช่ทำไมหรอก แล้วมันสวย การเข้าจาก divergence แล้วมี stop loss ที่ใกล้ๆแบบนี้สวยที่สุดนะครับในกลยุทธ์ก็คือไม่ได้เสียหายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะเคลื่อนที่แบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ไม่ลงแล้วเห็นไหม แถมชุดนี้คุณจะลงมา ถ้าเขาลงมานี่สวยเลยครับเนี่ยตามชุดเนี่ยตามหลัก แต่ว่าเราเรา bet ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเดิมพันกับตรงนี้ก่อนว่าเฮ้ยเป็นยังไง เพราะมันน่าเก็งกำไรได้ถูกไหมแถวแถวหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า พวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุดมามีโอกาสขึ้นยาวแถว หนึ่งพันสี่ร้อย เสียน้อยนะครับ อันนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันถ้าขึ้น ในขณะที่ นะครับถ้าเรามองไปตัวที่รายหนึ่งชั่วโมงตอนนี้ยังไม่เกิดเห็นไหมสมมติท่านที่ออกไปแล้วแต่ท่านที่ถืออยู่เนี่ยบางทีอาจจะต้องทนรับอีกนิดนึงอีกชุดหนึ่งด้วยซ้ำไปถ้าเป็นรายชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะ ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่แถวๆนี้ถูกไหมครับแล้วตัว อาร์ เอส ไอ ยังไม่เข้าสู่เขต oversold มันเป็นแบบเนี้ยเพราะนั้นท่านที่ออกไปแล้วผมถึงบอกว่าเฮ้ยมาพิจารณาชุดนี้ก่อนท่านที่ออกไปแล้วให้ดีก็มาพิจารณารายชั่วโมงเขาอาจจะแบบว่าลงมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัว อาร์ เอส ไอ ยกตัวขึ้นราคาแบบ previous low นะแล้วก็อาจจะขึ้นต่อแบบเนี้ยคือแนวโน้มเขาดีอยู่นั่นแหละก็พยายามตี trend line เส้นเอ้ยเดี๋ยวเขียนดีๆก่อนอันนี้ไม่ใช่อ่าโอเค พยายามตี trend line นะครับเส้นนี้ที่ผมเขียนให้ดูเนี่ยประกอบพิจารณาการตัดสินใจเนี่ยมันผมว่ามันน่าจะลากมาจุดนี้พอดีวันที่ราคาที่ลงมาแล้วเนี่ยครับไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแถวๆที่ผมวงไปเนี่ยนะครับแล้วก็เกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้นด้วยเนี่ย นะครับบวกกับคุณหาจุดออกได้นะครับแล้วก็ทำตามได้เนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดซื้อที่สวยสำหรับคืนนี้ครับนะ Binance บี เอ็น บี นะครับ ต่อไป Stellar เป็นยังไง sideway นะครับแล้ว sideway ทางออกข้างด้วยไม่สนครับอันนี้ต่อยาวๆนะครับ ตัว Cardano นะครับตัว Cardano นะครับเอออันนี้สวยครับหลังจากที่เมื่อเช้าเบรกไปถือต่อนี่ถือต่อได้เลยครับถ้าไม่หลุดตัวนี้นะครับสิบเอ็ดบาทถ้าใครจะบอกเก้าตังค์ไม่มีความหมายคือสิบเอ็ดบาทถ้วนนะครับถ้าไม่หลุดถือต่อได้เลยครับ หรือจริงๆฟอร์มมันสวยมากนะครับแต่ผมไม่ค่อยอยากเชียร์เท่าไหร่นะครับเอาให้มีระเบียบวินัยคืออาจจะเป็น low นี้ก็ได้ แต่ว่าจริงๆอ่ะสิบเอ็ดบาทถ้าไม่หลุดเนี่ยยาวนะครับ high เดิมนะครับตีไว้เลยครับสิบเอ็ดบาทเท่าไหร่หรือสิบสองก็ได้นะครับที่เข้าไปเมื่อเช้าได้นะครับหรือบางท่านบอกว่าไม่เป็นไรฉันทนได้ประมาณสิบบาทแปดสิบตังค์ให้มันย่อลงมาก่อนนะครับ อันนี้ได้ครับเพราะว่าเพราะว่าค่อนข้างฟอร์มสวยคือทำ all time new high ไงไม่หลุด low เดิม follow กันต่อและเป้าคือมัน high เดิมครับเอา high เดิมก่อนแล้วถ้ามันทะลุ high เดิมไปก็พาไปขายแพงๆครับไอ้ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวถัดมาเป็น Polkadot Polkadot Sideway ทางออกข้างยาวๆแต่ตัวนี้ค่อนข้างร้อนแรงนะครับและโลกนะครับคือ global เขาดูอยู่จะทำยังไงกับเขาดีนะครับถ้าตั้งกลยุทธ์เทรดกับ Polkadot นะครับถ้าให้มองไปนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ตอนนี้เนี่ยถ้าเข้าเนี่ยอ่อนตัวลงมาสักนิดนึงก็เข้าแถวๆนะ สี่ร้อยนะครับแปดอ่าเท่าไหร่นะห้าร้อยถ้วนแล้วกันนะครับแล้วตั้งจุดตัดขาดทุนคือเส้นไข่ปลาเส้นนี้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์บาทสิขอโทษทีนะครับบาทนะครับอ่าสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทออกนะครับแต่สมมุติสักห้าร้อยคุณเข้าเนี่ยคุณก็ไปขายที่โลเดิม นะครับคุณได้กำไรเท่าไหร่นะครับคุณขายห้าร้อยสี่สิบคุณคุณถือมาซื้อสักห้าร้อยคุณได้สี่สิบบาท จุดตัดขาดทุนอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแบบนี้นะครับคือห้าร้อยกับสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทหรือห้าร้อยสิบบาทอย่างเงี้ยมันก็ประมาณสิบสามบาทแต่ถ้าคุณได้เนี่ยคุณได้ประมาณยี่สิบบาทขึ้น risk reward ratio จะจะโอเคกว่าคือเราจะล่ากันแบบนี้คือเราจะหากันแบบนี้ครับถ้าเป็น trading ในคืนในวันเองก็ตามเนี่ยไม่ห่อของกลับบ้านลงมาแล้วถ้ายังไม่หลุด low เดิมก็ถือไว้ได้แต่ถ้าขึ้นไปนะครับก็ถึงจุดทำอะไรก็ออกเช่นเดียวกันคือมันเป็นมุม speculator ช่วงนี้นะครับเป็น choppy trader ที่ผมได้เรียนไปนะครับผมไม่อยากที่แบบว่า ไม่มีจุด stop loss เลยนะครับแล้วว่าเหมือนว่าเอ้ย ติดดอยอยู่ถือต่อได้ไม่อยากจะพูดมุมนี้มันมันต่างกับทองนะเพราะราคามันขึ้นมาสูงมากเป็นพันเปอร์เซ็นต์ถ้าใครติดตามมาสักสองอาทิตย์ท่านจะรู้เลยว่ามันเป็นพันเปอร์เซ็นต์จริงๆเพราะฉะนั้นการออกมันเป็นการปกป้องเงินส่วนที่เหลือที่จะเข้าไปลงทุนในตัวอื่นๆด้วยซ้ำไม่ใช่ไม่ให้มันลามมาตามกับกับกับแบบว่าตัวเดียวแล้วมันลามมันมันมันแพ้ทั้งพอร์ตนะครับไม่ได้ครับแบบนี้ นะครับตัวต่อมาเป็น Chainlink นะครับโทเค็นนะครับตัวนี้น่าจะบอกว่าตอนประมาณ แปดโมงลงมา stop loss นะครับแปดโมงลงมา stop loss แล้วเนี่ยตัวนี้ต้อง stop loss ครับแปดโมงคือมันหลุด low เดิมถูกไหมหลุดไปแล้วแล้วทำยังไงต่อมีไหมตัวนี้กำลังให้ไปสังเกตตัวนี้ครับเท่าที่เห็นนะครับอ่ายังในรายสามสิบนาทีแหละว่าแต่ว่าตอนนี้สมมุติชุดแรกเนี่ยผิดไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ราคาปรับตัวลงมา และกำลังเกิด divergence ตัวนี้สวยแล้วครับ divergence เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขากลับขึ้นมาเนี่ยจริงๆราคานี้เข้าได้เลยนะอันนี้พูดตรงนี้เลยครับคือมันค่อนข้างสวยแล้วคุณ cut loss ที่หกร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็เป้าเดิมสักประมาณสักเจ็ดร้อยถ้วนแบบนี้คือมันเกิด divergence ไงถึงกล้าบอกนะครับแต่ถ้าสมมุติคุณเข้าหกร้อยสี่สิบกับหนึ่ง หกราคาปัจจุบันหกร้อยห้าสิบแปดใช่ไหมถ้าคุณเสียคุณเสียสิบแปดบาทแต่ถ้าคุณได้คุณได้ประมาณหกร้อยแปดสิบเลยก็ได้นะครับแต่แถวนี้เดิมใน high เดิมตัวเนี้ยคุณได้อยู่แล้วประมาณยี่สิบบาทแบบนี้ risk reward ratio คุณดีกว่านะครับก็คือเสียเสียน้อยได้ได้เยอะแล้วมันเกิดสัญญาณการกลับตัวคือมัน advantage สำหรับคุณสำหรับ CoinLink ก็น่าสนใจครับตัวนี้นะครับแต่ XRP ถ้าผมจำหรือ XLM ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคสุด ตัวที่ถามเข้ามานะครับท่านที่ถามเข้ามาเมื่อเช้า Band Protocol Sideway ครับนะครับตัวที่ยืนยันก็คือตัวนี้เลยครับตัว ไอ เอส ไอ ครับไม่มีขึ้นไม่มีลงไม่เกิดไม่เข้าเกต O oversold หรือ overbought นะครับ แล้วก็ตัว Nerd เนี่ยเนี่ยขออภัยเฮ้ยเนียอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าเนียหล่นมาที่แนวรับสำคัญแล้วมันยืนอยู่ วันนั้นนักลงทุนจะเริ่มมองแล้วแนวรับถัดไปเนี่ยคุณคุณมาลงอีกรอบไหมล่ะ สมมุตินะผมเซซะว่าเจ็ดสิบบาทห้าสิบตังค์เนี่ยเข้าแล้วแล้วผมตัดขาดทุนประมาณเท่านี้ หกสิบเก้าบาทนะครับถ้าคุณยืนได้แล้วจะไปต่อใช่ไหมแสดงว่าถ้าผม เขาเรียกว่าเสียผมจะติดลบแค่ประมาณสองบาทห้าสิบตังค์ นะครับเพราะว่ามันเป็น low ที่สามมันเป็น triple นะครับไอตัว bottom แล้ว แต่ถ้าผมได้ผมจะได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยประมาณ แปดสิบ บาทแล้วกัน ก็คือ high เดิมตัวเนี้ยคุณผู้ชมไปเช็คดูแล้วกันเนี่ยเห็นไหมเสียเสียสองร้อยห้าสิบ บาทเอ้ยสองบาทห้าสิบตังค์แต่ถ้าได้ได้ แปดสิบ บาทจากเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ก็เกือบ สิบ บาทก็ประมาณ แปดบาทห้าสิบ ตังค์ถูกไหมเนี่ยได้ได้ให้เยอะเนี่ยแบบนี้ครับ high เดิมแล้วพาไปขายข้างบนครับ ถ้าเขาลงมาแล้วเนี่ยไม่หลุดประมาณสัก เจ็ดสิบ บาทนะครับเข้าสัก เจ็ดสิบ บาทห้าสิบตังค์เจ็ดสิบเอ็ด บาทห้าสิบ ตังค์ก็ได้แล้วก็ตั้งจุด cut loss สัก หกสิบเก้า บาทครับ ตัวอื่นที่ request เข้ามานะ Everex นะครับเออเห็นไหมการที่คุณ add request เข้ามาเนี่ยมันทำให้เพื่อนนักลงทุนเขาจะได้เห็นภาพด้วย ตัวนี้ถามว่า sideway ไม่ไปไหนนะแต่มันสวยไม่สวยฮะเพราะมันวิ่งอยู่แต่ในกรอบนี้คุณผู้ชมดูสิที่เขานำเสนอมาเห็นไหมเออมันวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ สิบ บาทยี่สิบเอ็ดตังค์กับเนี่ยเก้าบาทเจ็ดสิบตังค์แบบนี้นักลงทุน sideway ชอบนะครับ คุณทำเป็นรอบไหมครับพอขึ้นไปถึง สิบ บาทนะเดี๋ยวผมเขียนลบตัวให้ลบดีๆก่อนอ่ะขึ้นไปถึง สิบ บาทยี่สิบเอ็ดตังค์เป็นไงอ่ะคุณขายลงมาเท่าไหร่เก้าบาทเจ็ดสิบตังค์คุณซื้อขึ้นไปขายอ่ะลงมาผมนับเฉพาะรอบที่ถึงนะ ซื้อขาย ซื้อ แล้วก็ใกล้เคียงสุดขาย แล้วก็ซื้อตอนนี้ยังขายไม่ได้เขารอตรงนี้อยู่ คุณทำได้กี่รอบเนี่ย ซื้อมาแล้วขายหนึ่งซื้อมาแล้วขายสองอ่ะซื้อมาแล้วขายสามซื้อมาแล้วขายสี่ซื้อมาแล้วขายเนี่ยกำลังจะขายห้ารอบแล้วครับ ความแตกต่างกันคือถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะไกลเขาจะบอกว่าไม่มีเทรนก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นผมมองไม่มีเทรนน่ะแต่ผมลองขยายเข้ามาดูแล้วโดยความที่แบบว่าเออเราสามารถต้องพูดได้ได้ทุก time frame นะครับเออผมว่าตัวนี้น่าสนใจเพราะผมเข้าใจหามานะอันนี้ก็ต้องขอชมเชยนะครับ คุณเข้าใจหาในตัวที่แบบว่ามัน sideway แล้วมันไม่ไปไหนแล้วมันมีแนวรับแนวต้านที่แข็งแกร่งซึ่งจริงเขาแอบเล่นกันสี่สาห้ารอบแล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณถือสถานะตรงนี้อยู่คุณเตรียมออกได้เลยครับ แต่ถ้ามันลงมา คุณก็เข้ามาที่เก้าบาทเจ็ดสิบตังค์เล่น sideway ออกไปถ้ามันเบรกคุณออกเลย คือถ้าสมมุติว่าเก้าบาทเจ็ดสิบตังค์แล้วมันหลุดออกเลยครับเนี่ยเรามาถึงเก้าบาทเจ็ดสิบห้าตังค์เข้า หลุดมาเก้าบาทหกสิบห้าตังค์ออก คุณติดลบแค่ประมาณสิบสตังค์แต่เวลาคุณได้เนี่ยจากเก้าบาทเจ็ดสิบตังค์ไปถึงสิบบาทยี่สิบเอ็ดตังค์คุณไปคำนวณดูสิครับคุณได้เป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นี่เยอะนะครับไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ตอนนี้มันจะถึงจุดนี้แล้วครับ ถ้าสมมติคุณถืออยู่คุณทำกำไรก่อนนะครับเพราะมันเล่น sideway ตอนนี้แล้วลงมาจากแถวเก้าบาทเจ็ดสิบตังค์คุณก็กลับมาซื้อ คราวนี้จะขึ้นไปคุณก็เล่นกรอบเดิมจนกว่าจะ break break ก็เลิกนักลงทุนระยะสั้นที่หา sideway ยาวๆแบบนี้มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี มีจริงๆนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเขาก็อยู่ในกลยุทธ์ที่เขาทำได้ดีแบบนี้เล่นสั้น sideway ในรอบไม่ต้องเอาเทรนมาให้ฉันขอราคานิ่งๆเขาเรียก hedger ประเภทเนี้ยนักลงทุนที่แบบประกันความเสี่ยงตัวเองจริงๆแต่มันมีกลเม็ดในการประกันความเสี่ยงอีกเยอะเดี๋ยววันหลังค่อยสอนแล้วกันนะครับถ้าท่านจบกับตัวนี้แล้วคืนนี้นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ายังตามอยู่บอกผมหน่อยว่ายังตามอยู่นะครับจะได้คุยกันต่อยาวๆนะครับนี่คือเนื้อหาสาระนะครับต้องขออภัยด้วยมันเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคหรือกราฟล้วนๆเลยไม่ค่อยมีปัจจัยพื้นฐานมาให้แต่ถ้าท่านตามเรื่องการวิเคราะห์ทองที่ผมนำเสนอไปแล้วจริงๆมันเนื้อเดียวกันครับว่า ยู เอส ดอลลาร์กับ Bitcoin คืนนี้นี่แหละครับมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งครับที่มันเป็นการขึ้นแล้วหลอกหรือแม้กระทั่งอาทิตย์นี้ครับถ้ามองในรูปยาวๆแล้วว่าการขึ้นแล้วหลอกที่ขึ้นไปแล้วหรือแข็งค่าไปแล้วหรือไล่ซื้อของ Bitcoin ไปแล้วมันจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่เจอแรงเทขายทำกำไรลงมาครับ นี่คือเนื้อหาสาระของคืนนี้นะครับ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและเรากลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ